หาหนึ่ง อยู่ได้ขาย
ตัวนี้พ่อพันธุ์ได้พี่น้องพี่น้องทั้งบ้านเห็นนะพ่อพันธุ์ได้นี่พี่น้อง ห้องไว้สามหมื่นแต่มันให้เท่าไหร่ก็
ห้าพัน สองหมื่นห้า
มันให้สองหมื่นห้า อีเฟิร์นเนาะเฟิร์นมันให้น้องเฟิร์นให้เมื่อกี้ สองพัน โอ้ยอย่าหย่อนในนาเลยพี่น้องครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ ห้องไว้สามหมื่นแต่เขาให้สองหมื่นห้าแล้ว โอ้ย มันจะขวบจะงามแหละพอเอ้ย สองปีบ่สองปีกว่าแสดงว่า ยังไม่ต้องเสื่องเป็นเนาะ โอ้ ต้องไปต้องไปฝึกเนาะ เบิ่งเล็บแข้งเล็บขาแล้วพี่น้องครับ เบิ่งเล็บเรา ปึ๊บเดี๋ยว มันมันถอกมากท่านได้ไทยไปเดี๋ยวลงมาได้พี่น้องครับ หุ่นหุ่นเริ่มเริ่มเป็นแล้วเว้ย สองหมื่นห้าเอาบังไปเอาเอาบังเอาบังไปบ่เอาบังขายยังนะ บัง ขายแล้วเอาบังขายไปแล้วสองหมื่นห้า
เพิ่ม
เฟื่อนห้าพัน เฟื่อนห้าพันเอาเลขมามีเลขโทรศัพท์บ่
บ่บ่ได้ซื้อ
บ่มีเนาะพ่อบ้านใด
แล้วอุทุมพรนี่
อุทุมพรพ่อชื่ออย่างไหน
พอพุทธ
พ่อพุทธตำบลไหนอำเภออำเภอไหน
น้องให้
บ้านน้องให้พ่อพุทธบ้านน้องให้เนาะสองหมื่นห้าพี่น้องครับ
ว่าจะได้แปดพันนั่นน่ะ
ถ้าแม่นสองหมื่นแปดขายได้เนาะ เออเอา บ่มีเบอร์พี่น้องครับไปเอาบ้านพ่อพุทธอยู่บ้านน้องให้เด้อจบที่นี่พ่อรายงานโอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง มันงามอยู่เลยพี่น้องนะมันไม่นอนขี่ลายแล้วนะเนาะ เจอ งัวลามดีไปนี่งัวไปนี่
นางนาย
งัวไปนี่เซิ่งดีเด้ มันสั่นเด้ ขึ้นปั๊บเลยแล้วย่ำปั๊บเลยเนาะต้นใหญ่นั่นคือเจ็บขาเนาะนี่ก็ต้องดีเลยนี่พอพันธุ์ตัวนี้เอาพี่น้องเด้อ
สีแดงนี่
สี
สามหมื่นกว่า
เพิ่นห้องสามหมื่นแต่ว่าเขาให้ละสองหมื่นห้าก็บ่ค่าบ่บ่ถือกัน ไป โอ้มื้อนี้คือคืนคึกคักพี่น้องเด้อตลาดสมไปหน่อยมื้อนี้บ่แม่นนะผม เขาซื้องัวเลี้ยงกันพี่น้องมื้อนี้อินในห้าง ในห้างไอ้บัวเชษน่ะขี่รถมาขับรถมามาหาซื้องัวงัวเลี้ยง มีคำสั่งซื้อประมาณสิบโคมพุ่นวะ ผมถามแล้วเมื่อกี้สิบโคมก็แสดงว่า แต่ว่ามันยังแพงอยู่ตัวนี้ราคามันสวิงกับบ่เป็นหยังพี่น้องครับตอนเอาการซื้อขายน่ะ พี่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 เบิ่งเด้อหางัวแม่ลูกลูกแม่ก่อนบ่มีพอบ่พอแล้วเว้ย แม่ลูกลูกแม่บ่พอ
รูปล็อกรูปซื้อที่มันถามอ่ะตัวยัง ซื้อมา
การซื้อขายนะมันต้องมีการต่อรองกันพี่น้องครับ อย่าลืมว่าธุรกิจตัวนี้เด้อคือบ่มีขาดทุนหรอกพี่น้องครับในห้อยในห้างบ่มีขาดทุนเด้ ยิ่งในห้อยนี่บ่เคยขาดทุนครับว่ารูปนี่คือคือกำไรหน่อย เออหางดอกตัวนี้ เอาอีหยังอันนี้ จุ่มนี่ จุ่มนี่เข้าไป จุ่มของไอ้ไอ้เลียนบ่
ไล่จะไล่ไปตัวเดียวจะไล่ไปยากเลย
เขาเป็นคนอย่างไร มึงใจเย็นเลย
นี่ก็งัวแม่ไว้เท่าไหร่ได้ตัวนี้
ขายถือๆได้พ่อแม่นี่ขายถือๆนี่ขายถือๆฮะ
เท่าไหร่พอ
เอาแปดพันห้าเนี่ยขายเลย
ใส่
ว่าจะขายเพียง
ตัวนี้ก็น่าน่าน่าเล่นอยู่เนาะ
อย่าเบิ่งใจขึ้นไหน
ขายไปละ ตอนอยู่พี่น้องตลาดตอนนี้ตลาดช่วงนี้กำลังอ้วนๆอยู่ใช่ละงัวพอเอ้ยเท่าไหร่พอ
นี่ละ สองหมื่นเศษ
สองหมื่นเศษบ่
กูน่ะของสาต้นบุญ นี่ป่ะ
พี่เป็นงัวโค้งเนาะ
เออหัว
งัวโค้งเนาะสองหมื่นเศษค่ายเท่าไหร่ค่ายเท่าไหร่ล่ะ นครปฐมหมายเท่าไหร่
ให้ไต้วะ
ให้ไต่สองหมื่นบ่สองโตโตละหมื่นที บ่ถึงกันหมื่นเนาะเออ เอางัวโค้ง
หมื่นแกแหลดครับ
ตัวนี้แปดพันห้านะครับเด้อเนี่ยแปดพันห้า
สองหมื่นสองโต
เอาแต่กูนี่
ถึกถึก นี่แปดพันห้าไปโลด
เสียสองหมื่นหยัง
ยี่เท่าเลยบ่
ให้โลดกันปัก
มันท้องบ่ล่ะคือยังไม่ได้ใส่
โอ้โห
คือใหญ่ขนาดนั้นโอ้แม่นดอกมันมันใหญ่สุดดอกลาม
เนื้อมันก็ได้ตัวเนาะ
ลามมันใหญ่ลามใหญ่
สันเนอะเต็มจุบคุมอยู่ฮะ มึงมาได้ยินบอกกูบอกว่าแปดพันห้า แปดพันสี่
<laughs> เอ้า มึงตัวนี้ดีกว่าวะ โอ้ยอย่าฝ่าหนี้อย่าฝ่าหนี้ย่างหาอยู่เมื่อกี้งงงงามกันเอ้าเดี๋ยวตั้งเครื่องใหม่ก่อนขายไปแล้วบ่